เดินเข้ามาหมัดซ้ายไปครับ ปีตามเข้าไปฮะโหดูฮะจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่งหนูครับผมต่อยท้องไปแต่ว่าเจอหมัดสวนคืนมาเช่นกันแข้งซ้ายหวดไปโอ้ดูโอ้เจ็บแขนเลยครับผมสำหรับดิมิทรีครับเจอหวดแข้งซ้ายไปครับอย่างกับท่อนซุงนะครับนี่ฮะหวดไปอีกทีนึง สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ muay thai HERO และมินทีครับหลังจากที่เมื่อวานครับแอดมินลงคลิปของยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับผมเอาชนะชานอนฟอร์แมนนะครับในรอบแรกของศึก KO World Series ไปครับวันนี้ฮะก็ต่อกันเลยกับรอบชิงชนะเลิศครับในรอบชิงชนะเลิศครับเจอดิมิทรีซิมูคอฟนะครับผมส่วนสูงเนี่ยก็ยังน้อยกว่า5เซนครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยต่อให้2กิโลนะครับสำหรับยอดแสนไกลครับนี่ฮะเดี๋ยวลองดูครับผมทาง ดิมิทรีนี่หมัดดีนะครับผม ยกที่1เริ่มต้นขึ้นครับยอดแสนไกลเดินบี้เข้าหาแล้วครับผมไม่ต้องประหยัดแรงแล้วนะครับเพราะว่านี่รอบชิงแล้วฮะ เดินเข้าใส่ครับดูครับผมโดนเตะพับในมาฮะ ว่าไงแข้งซ้ายไปโอ้ดูฮะแต่ละดอกแต่ละลูกนี่แรงมากๆนะครับเรียกว่ากระเด็นไปเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่ป้องกันนะครับยอดแสนไกลเดินบี้เข้าหาครับ นี่ฮะเป็นแข้งซ้ายที่หนักติดท็อป3เลยนะครับในรุ่น70โลนะครับนี่หมัดซ้ายไปอีกทีนึงครับ แข้งซ้ายหัวตามไปครับ โอ้ดิมิทรีรอจังหวะออกหมัดครับเนี่ยมุดมาแล้วพยายามที่จะใช้หมัดนะครับนี่ basic มวยสากลดีนะครับสำหรับทางดิมิทรีครับเดินเข้ามาหมัดซ้ายไปครับ ปีตามเข้าไปฮะโหดูฮะจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่งหนูครับผมต่อยท้องไปแต่ว่าเจอหมัดสวนคืนมาเช่นกันแข้งซ้ายหวดไปโอ้ดูโอ้เจ็บแขนเลยครับผมสำหรับดิมิทรีครับเจอหวดแข้งซ้ายไปครับอย่างกับท่อนซุงนะครับนี่ฮะหวดไปอีกทีนึงต่อยท้องตามไปครับบี้มานี่หมัด พยายามจะใช้หมัดสู้นะครับผมโอ้เหวี่ยงมาครับเอาละฮะเข้าไปที่มุมเตะมาอุ้ยเจอหมัดของทางดิมิทรีไปครับผมเสียสมดุลไปเหมือนกันสำหรับยอดแสนไกลแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ โอ้ดูครับพยายามจะดักด้วยนะฮะ หวดซ้ายไปครับนี่ฮะมาลองดูว่าแข้งกับหมัดอันไหนจะหนักกว่ากันครับดูฮะเอาซ้ายไปอีกทีนึงโอ้โห ดูครับเหวี่ยงแต่ละดอกแต่ละทีนะครับโอ้กระเด็นเลยครับนี่ฮะโอ้ยซ้ายไปครับดูครับแขนของทางดิมิทรีเนี่ยเหมือนจะเจ็บแล้วครับสำหรับแขนขวานะครับโดนไปแบบนี้ฮะทำให้พลังหมัดเนี่ยจะลดลงด้วยนะครับถ้าแขนเจ็บแบบนี้นะฮะ ยอดแสนไกลครับไม่กลัวหมัดอยู่แล้วนะครับผมเดินเข้าไปหมัดซ้ายครับบีเข้ามาติดมุมแล้วเตะจ่อยางครับโอ้โหเหวี่ยงขวาไปโอ้โหแต่ว่าต้องระวังหมัดของทางดิมิทรีเช่นกันนะครับเพราะว่าในรอบแรกดิมิทรีก็เอาชนะมาได้นะครับด้วยหมัดนี่แหละฮะ ยอดแสนไกลบีเข้าใส่ครับ นี่ฮะโอ้โหพยายามจะเตะนะครับคือเป็นเหลี่ยมขวากับเหลี่ยมซ้ายครับฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าใครครับชิงออกกันได้ก่อนนะครับทิ่มหมัดไปครับผมแล้วแข้งซ้ายตามไปโอ้โหดูครับโอ้โหเจ็บแขนเลยนะครับผมแต่ว่าดูฮะโอ้อัปเปอร์คัตมาแต่ว่าโอ้โหยังครับยังใช้หมัดเข้ามาสู้ได้ครับไม่แน่ใจว่าที่แกล้งเจ็บหรือเปล่านะฮะแต่ว่าโหคือที่แอดมินเคยโดนมาบอกเลยว่าแข้งของยอดแสนไกลครับหนักจริงๆฮะอาจจะไม่ได้แกล้งเจ็บนะครับแต่ว่าฝืนสู้ครับผมนี่ฮะโอ้ดูฮะโอ้ดูจากอาการแล้วไม่น่าจะแกล้งครับผมโอ้แต่ว่านักชกรัสเซียคนนี้ครับผมก็ยังสู้นะครับโอ้ดูครับผมโดนหมัดฮุกขวาครับผมจังหวะนี้โอ้ยอดแสนไกลครับซ้ายมาตลอดนะครับแต่ว่าเดินเข้าไปแล้วฮุกขวาสั้นๆครับโอ้ดูฮะโอ้โหมุมมองกรรมการครับนี่ฮะโอ้โห หลับเลยครับผม โอ้โหยอดแสนไกลครับผมแข้งหนักจริงๆนะฮะดูโอ้โหเดี๋ยวเราลองดูภาพช้ากันนิดนึงนะครับผมจังหวะที่น็อกนะฮะนี่ฮะโอ้โหเดินเข้ามาแล้วต่อยท้องเข้าไปครับผมจังหวะนี้ฮะทางดิมิทรีก็พยายามจะเหวี่ยงหมัดออกมาครับแต่ว่าเจอยอดแสนไกลครับพุ่งเข้าไปแล้วหมัดขวาครับผมโอ้ตวัดสั้นเข้าไปโดนที่บริเวณคางครับเรียบร้อยเลยฮะนี่ฮะหมัดซ้ายแข้งซ้ายมานะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้ฮะเข้าไปแล้วก็เหวี่ยงขวาครับโอ้โหโดนเข้าไปนี่ฮะหน้าสะบัดเลยครับโอ้โหน็อกเข้าไปเลยนะครับผมในยกที่1ครับก็เป็นทางของยอดแสนไกลครับผมที่คว้าแชมป์ KO World Series มาได้นะฮะนี่ฮะก็โอ้โหน้ำใจครับนักกีฬาครับเนี่ยเข้ามายอมรับกันแล้วกันครับหลังจากที่ชกเสร็จแล้วครับแน่นอนฮะมันก็คือมิตรภาพนะครับผมบนสังเวียนครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมไปโชว์ฝีมือมวยไทยในนิวซีแลนด์ได้เป็นอย่างดีครับตอนนั้นปี 2008 นะครับปัจจุบันทางยอดแสนไกลเนี่ยแขวนนวมไปแล้วนะครับผมเป็นครูมวยแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงอยากชมใครนะครับฝากคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะพยายามหามาให้นะครับไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ